อย่าพลาด การท่าเรือฟ้องผู้ตัดสินเรื่องประตูโกลกับเมืองทอง ยูไนเต็ดและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากเคสเหมือนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ซันเดอร์แลนด์ได้ประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ในเกมล่าสุดของศึกไทยลีก สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก นัดที่ แปด เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามแพทสเตเดียมการท่าเรือ เอฟ ซี ได้เปิดบ้านชนะเมืองทอง ยูไนเต็ดด้วยผล หนึ่งถึงศูนย์ แต่การต่อสู้นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความขัดแย้งอย่างมากนั่นก็คือการตัดสินประตูโกลในนาทีที่ ยี่สิบแปด ของเกม ในนาทีที่ ยี่สิบแปด พีรดล ฉ่ำรัศมียิงไกลสุดสวยเข้าไปแต่ประตูนั้นถูกปฏิเสธหลังมีการเช็ค VAR มงคลชัยเพชรศรีผู้ตัดสินในเกมครั้งนี้มองว่าบรายานเปเรียที่ยืนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้ามีส่วนร่วมกับประตูแต่สิงห์เจ้าท่าไม่เห็นด้วยกับความตัดสินนี้เพราะพวกเขามองว่าบรายานเปเรียไม่ได้มีส่วนร่วมเล่นกับจังหวะดังกล่าว แล้วทำไมเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องใหญ่เพราะมันเหมือนกับเคสในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้ซันเดอร์แลนด์ได้ประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในเกมที่พวกเขาชนะเชลซี สองถึงหนึ่ง แต่ความแตกต่างคือผู้ตัดสินในเคสของซันเดอร์แลนด์ตัดสินให้ประตูชัยในขณะที่ในเกมของการท่าเรือประตูถูกปฏิเสธ แล้วคุณคิดยังไงการตัดสินในเกมครั้งนี้เป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากบางคนเห็นด้วยกับผู้ตัดสินว่าบรายานเปเรียมีส่วนร่วมกับประตูแต่บางคนก็เห็นว่าประตูนั้นควรจะนับและนี่คงเป็นสิ่งที่จะทำให้ผู้ติดตามฟุตบอลไทยต้องพูดถึงกันอีกนาน อย่างไรก็ตามการท่าเรือ เอฟ ซี ก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้โดยได้ประตูชัยในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายจากลูคัสที่โขกลูกเตะมุมเข้าไปส่งให้ทีมของอเล็กซานเดรกามาคว้าชัยเป็นนัดที่สามติดต่อกันและไม่เสียประตูให้คู่แข่ง แต่คำถามสำคัญคือการตัดสินในเกมครั้งนี้จะส่งผลต่อการตัดสินในเกมฟุตบอลไทยในอนาคตอย่างไร ควรมีการปรับปรุงระบบ VAR ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือไม่ มาร่วมพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ